พระเจ้าพระเจ้าว่าสร้างพระพุทธรูปพุทธว่าน้ำสร้างเจดีย์ทำบุญทำกุศลในบวรพระพุทธศาสนาฝังไว้ในแผ่นดินของพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นบททรงผลอานิสงส์และ
บ้านกุดโง้ง ตำบลโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ วัดบ้านกุดโง้ง ตำบลโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ
พระเจ้าพระเจ้าว่าสร้างพระพุทธรูปพุทธว่าน้ำสร้างเจดีย์ทำบุญทำกุศลในบวรพระพุทธศาสนาฝังไว้ในแผ่นดินของพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นบททรงผลอานิสงส์และ
สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมอยู่วัดบ้านกุดโง้ง ตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ ซึ่งมื้อนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องครับ หมอลำคณะใหญ่ครับประถมบันเทิงศิลป์นะครับทำการแสดงที่วัดบ้านกุดโง้งตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องครับว่าตอนนี้เพิ่นตั้งเวทีเป็นจังไดแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้เสื้อสาดกันหลายแล้วครับพี่น้องครับเบิ่งครับ เสื้อสาดก็เต็มแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้ นี่ครับเป็นบรรยากาศของหมอลำคณะใหญ่เลยนะครับประถมบันเทิงศิลป์ครับ ทำการแสดงที่วัดกุดโง้ง บ้านกุดโง้งตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศนะครับพี่น้องครับเบิ่งเอาด้วยครับเนี่ย เสื้อสาดนี่ครับมาแบบเต็มๆแล้วครับพี่น้องครับ ประถมบันเทิงศิลป์วัดบ้านกุดโง้งครับพี่น้องครับ
ซอยกันเบิ่งซอยกันแน่เด้อว่าหอเราสมของมันอาบางคนมาหอดเดียวว่าท่านเมียผู้สาดเราไป เออผู้สาดแล้วบ่จองมองแล้วบ่ นะเออกันว่าท่านจองว่าท่านโมดีเออกันว่าท่านเนี่ยผู้สาดได้ยืนนะดิเพราะฉะนั้นแล้วเอาต้องแลรักทัศนะอื่นแต่ว่าอยากโลดใจคันอื่นก็อยาก
นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือบรรยากาศของหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ วัดบ้านกุดโง้งตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับอย่าลืมอย่าพลาดด้วยครับพี่น้องครับ คืนนี้ครับคืนวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ประถมบันเทิงศิลป์วัดบ้านกุดโง้งอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ไหว้พระประจำ